สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของ NingSiri Crochet สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri.com/shop ขอบคุณนะคะ
สวัสดีค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้นะคะ วันนี้ก็เป็น Memory นะคะ ขนาด 1.5 มิลนั่นเองนะคะ ทีนี้ เส้นจะเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เข็มที่ใช้ค่ะ หนิงจะใช้เป็น 2 มิลนะคะ เพื่อนๆจะใช้เล็กกว่านี้ก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็มีเข็มเก็บงาน กรรไกรนะคะ แล้วก็จะใช้ตัวคั่นลายนะ ถ้าไม่ใช้ตัวคั่นลายใช้พวกคอหมาหรือว่าตะขอแบบอื่นๆได้เลยนะคะ อันนี้เราจะเน้นน้ำหนักเบาแล้วก็ต้นทุนน้อยนะคะ เราก็จะใช้ตัวคั่นลาย2ตัวนะคะ เอามาใช้เป็นตัวตะขอสำหรับ ติดกับหูหน้ากากนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการถักกันเลยค่ะ เราจะเริ่มนะคะจากการ พันไหม มาที่นิ้วเราแบบนี้ค่ะ บิดนะคะ ให้ด้านสั้นอยู่ข้างบน สอดเข็มขึ้นมานะคะ เกี่ยวไหมลอดห่วงมา แล้วก็ถักโซ่นะคะ อันนี้คือโซ่1ถักโซ่ไปอีก2นะคะ 2 3 ทั้งหมดเนี่ยจะมีทั้งหมด3โซ่นะคะ ต่อมาค่ะ พันนะคะ จิ้มลงไปในหลัก ถัดมานะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ แล้วก็พัน จิ้มไปในหลักอีกหลักหนึ่งหลักสุดท้าย เกี่ยวไหมขึ้นมานะคะ เนี่ยในนี้มีทั้งหมด5ห่วงนะ รวบนะคะ รวบปุ๊บ เกี่ยวไหมลอดมานะคะ1หลักอย่างนี้นะ ต่อมาค่ะถักโซ่1 2นะเหมือนเดิม พันนะคะ จิ้มลงไปตรงหลักนะคะ ตรงนี้เลยตรงข้างบนเนี่ย ปึ๊บนะคะ เกี่ยวไหมขึ้นมา พัน จิ้มลงไปในหลักเดิม เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ แบบนี้ 1 2 3 4 5นะคะ เกี่ยวไหมรวบมาเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็เกี่ยวไหมมาเหมือนถักโซ่นะคะ ต่อมาค่ะ โซ่1 2นะคะ พันจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา พันจิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา มี5ห่วงนะคะ รวบเลยทีเดียวแบบนี้ เกี่ยวไหมนะคะ รวบมา1ครั้ง โซ่2แล้วก็ถักแบบเดิมค่ะ เราจะถักแบบนี้นะคะ ไปจนได้ ความยาว 50 เซนนะคะ นี่นะคะ ที่หนิงใช้สีนี้เพราะว่ามันทำให้งานดูเป็นสีๆนะคะ ดูเป็นสีแบบนี้เลย โดยที่เราไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องสลับสีนะคะ โซ่2พัน จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา พัน จิ้มลงไปเกี่ยวไหมขึ้นมา รวบนะคะ นี่นะคะ มันจะมีชุดแรกนะคะที่ดูแล้วไม่เหมือนใคร เพราะว่าเขาจะต้องจิ้มไปในหลักอื่นๆนั่นเองนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ไปถักให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาดูวิธีการจบงานแล้วก็เก็บปลายไหมนั่นเองนะคะ นี่งานที่ได้ อันนี้หลักสุดท้ายแล้วนะคะ หนิงเกี่ยวไหมมาอีกทีหนึ่งอย่างนี้นะคะ แล้วก็ดึงให้แน่นค่ะ ตัดไปไหมนะคะ วิธีการเก็บปลายนะคะ เราจะใช้ตัวเข็มเก็บงานนะคะ ในการเก็บปลายไหมนั่นเองค่ะ วิธีการก็ง่ายมากนะคะ เราก็จะ จิ้มนะคะ ไปในหลักต่างๆนะคะ ข้างนี้เขาจะมีตัวโซ่อยู่แล้วใช่ไหมคะ จิ้มไปตามหลักโซ่เลยนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงนั่นเองนะ ทำเป็นเวฟไปเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็ ตัดปลายนะคะ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะสองฝั่งเลย ตรงนี้เราก็ ใช้ตัวคั่นลายนะคะจิ้มลงไปตรงข้างในงาน หัวท้ายนะคะแบบนี้เดี๋ยวหนิงจะไปเก็บ ปลายไหมข้างนี้ให้เสร็จแล้วก็กลับมาพบกันช่วงท้ายอีกทีนะคะ ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้นะคะเนื่องจากว่าเขาเป็นไหมเหลือบประมาณนี้นะมันก็จะเหลือบแบบเป็นช่วงๆให้เรานะคะเวลาถักก็เลยเหมือนกับเราสลับสีไปเรื่อยๆนะคะแล้วสีค่อนข้างจะพาสเทลน่ารักทีเดียวนะคะก็เป็นลายง่ายๆอีกหนึ่งลายนะคะเพื่อนๆที่ถักและติดขัดตรงไหนนะคะเขียนเข้ามาถามกันได้นะคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้ค่ะหรือว่าส่งข้อความไปที่ NingSiri Facebook Fanpage ได้เหมือนกันนะคะถ้าหนิงเห็นเราจะรีบเข้าไปตอบให้ค่ะสินค้าซื้อได้ที่ ningsiri.com/shop นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดกระดิ่งไว้เวลาที่หนิงลงวิดีโอใหม่ๆเพื่อนๆจะได้เห็นทันทีเลยค่ะขอบคุณมากๆนะคะที่ดูจนถึงตอนนี้เลยนะคะแล้วก็ติดตามกันมาตลอดแล้วก็เดี๋ยวเราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากเพื่อนๆอีกนะคะสวัสดีค่ะ